สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุข สนุกสนานเพิ่มพลังบวกของเราในทุกๆวันนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะมาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนนอนเช่นเดิมนะคะ เรามาดูซิว่า อารมณ์ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณเป็นยังไงนะคะ ดูซิสามไพ่ Oracle Card Focus ที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สามเสียงรถก็จะดังนะคะ ทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ทุกคนใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ค่ำคืนนี้มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนนอนนะคะ ว่าอารมณ์ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูซิอือหือสามไม้เท้าค่ะออกมาแล้วฮะ ออกมาให้เห็นแบบนี้ก็ต้องนะนะคะ แปดเหรียญ อารมณ์ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณเป็นอย่างไรคะ แปดดาบ อืม เป็นพลังงานของความไม่อยากจากไปนะคะ เหมือนกับว่าคือแบบว่าฉันไม่อยากจากเธอไปอะนะคะ อยากอยู่ด้วย เพราะอยู่แล้วมีความสุขนะคะ เป็นอะไรที่เวลาที่ได้พบเจอหรือว่าเวลาที่อยู่กับคุณนะคะ มันมีความสุขมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าได้อยู่กับความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆที่เคย ที่คุ้นเคยนะคะ ที่เคยอยู่แล้วมัน มัน มันปรารถนา มันพึงพอใจมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับตกอยู่ในห้วงของภวังค์นะคะ เวลาที่อยู่กับคุณสองคน มันรู้สึกมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะได้โอกาสนั้นมากๆเลยจริงๆนะคะ เขารู้สึกมั่นคง เขารู้สึกว่ายังไม่อยากจากไป เขายังไม่อยากยอม ไม่อยากยอมแพ้ต่อสิ่งใด เพราะขึ้นสามไม้เท้า แล้วก็แปดเหรียญนะคะ เหมือนกับว่ายังคง ยังหนักแน่นอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่นะคะ มีความรู้สึกว่าเวลาที่อยู่กับคุณทั้งอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกมันรู้สึกว่ามันมีความสุขได้อยู่กับสิ่งที่เขาเคยต้องการมานานแสนนาน มันรู้สึกมีความสุขมันปลอดภัย มันมั่นคงนะคะ มันรู้สึกมีความอบอุ่นจังเลยนะคะ เหมือนตกอยู่ในห้วงของ ความสุขที่เคยรู้สึกแบบนั้นมาเสมอแล้วก็ตลอดเวลา ไม่อยากจากไป ไม่อยากห่างไป อยากอยู่ใกล้ๆเสมอนะคะ มันเป็นความรู้สึกในโมเมนต์อย่างนั้น แล้วก็ยังอยากที่จะไม่ยอมแพ้กับสิ่งสิ่งใด สามไม้เท้าคืออยากที่จะลุยเข้ามาหาคุณ ลุยเพื่อที่จะได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ ลุยแบบว่า ตั้งใจที่จะไม่ถอยในง่ายๆ แล้วก็มั่นคงมั่นใจมากๆเลยนะคะ อยากที่จะทำเดิมๆทุกๆวันเพื่อที่จะได้ เข้ามาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งนั่นเอง เพราะว่าขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้แบบเป็นเรื่องจริง เป็นรูปธรรมจริงๆ มีโอกาสที่จะเข้ามาทำให้ความฝันนั้นของคุณเป็นจริง คุณอาจจะเคยพูดในเรื่องราวในอนาคตหรือว่าความฝันกันไว้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่แบบว่า ฉันอยากจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะ อยากที่จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป อยากที่จะ ตกอยู่ในภวังค์เวลาที่มีกับคุณตลอดไป มันรู้สึกมั่นคงเหลือเกินนะคะ มั่นคงอบอุ่นและหนักแน่นเหลือเกิน เวลาที่ เวลาที่อยู่กับคุณนะคะ แล้วก็ อยากที่จะให้เรื่องราวคุณกับเขามันเป็นอะไรที่ มั่นคงหนักแน่นได้ แล้วก็ เดินหน้าพัฒนาต่อในความสัมพันธ์ได้ นะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนตกหลุมเข้าไปในวังวนหรือตกหลุมหัวใจคุณฉุดขึ้นไม่อยู่อะไรด้วยความที่ว่ายังคงจะอยากทำที่อยากจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้ อยากจะทำอะไรให้มันพัฒนาไปต่อแล้วก็มั่นคงมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานของคนแดนไกล คนนี้ขยันทำงานและก็มุ่งมั่นและจริงจังมากๆนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแต่ก็มีความ เหมือนกับว่า มั่นคงในตัวตนของตัวเองนะคะ แปดดาบเขายังคง รู้สึก คิดถึงแล้วก็อยากมีโอกาสที่จะได้เข้ามานะคะ ให้การ offer การดูแลการให้ของขวัญหรือว่าตอบแทนอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น อารมณ์ ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณ เป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่าไม่อยากจากไปเลยนะคะ ไม่อยากจากไปเลย รู้สึกว่ามั่นคงมั่นใจและอบอุ่นมากๆ หนักแน่นมากๆ เหมือนเคยได้รู้สึกสัมผัสความรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่อยากห่างไปเลย มันเป็นอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากมีโอกาสเหลือเกินที่จะได้เข้ามาทำให้ความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สามารถเกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาไปต่อในอนาคตได้นั่นเองนะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ กับค่ำคืนวันนี้ก่อนนอนให้กับทุกๆคนนะคะ กับอารมณ์และความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ค่ำคืนนี้เรามาส่อง energy เขากันค่ะว่าอารมณ์ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สอง Queen of Wands ว้าว ธาตุไฟนะคะ คุณเป็นราชินีไม้เท้า คุณมีความเป็นผู้นำหนักแน่นเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ มีความใจร้อนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็บุคลิกภาพดีสวย เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ ว้าว The Wheel of Fortune แล้วก็หกไม้เท้า The Chariot โอ้โห Strength นะคะ คิดถึงมากมายอยู่ตรงนี้เลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้เป็นธาตุไฟก็ได้หรือคุณธาตุไฟก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ธาตุไฟแล้วก็ The Chariot คนแดนไกลหรือคนต่างชาตินะคะ เกี่ยวพันกับต่างชาติก็ได้ The Wheel of Fortune แล้วก็ Strength นะคะ เขาเห็นตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้าขนาดนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากๆเลยนะคะ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งหนักแน่นนะคะ ใจร้อนนะคะ คือพูดจริงทำจริง พูดแล้วก็ทำเลยนะคะ แล้วก็บางครั้งก็เอาแต่เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะ เหมือนกับว่าเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากๆเลย สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ มีบุคลิกภาพดีนะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นสาวเก่งสาวมั่น หนุ่มหนุ่มมั่นใจก็ได้แบบนี้นะคะ แต่งตัวมีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่นนะคะ ชอบแต่งตัวหรือว่าเป็นคนที่มีดูดีมีอำนาจนะคะ ดูออร่าดูดีมีเสน่ห์มากๆนั่นเองนะคะ มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ The Wheel of Fortune หกไม้เท้านะคะ เขาอยากเข้ามาจีบคุณมากๆ อยากเข้ามาจีบ อยากเข้ามาชนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากเข้ามาชนะหัวใจของคุณ อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง The Chariot อยากที่จะเดินหน้าจีบมากๆ อยากที่จะเดินหน้าจีบโดยที่ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดเลย เพราะว่าหัวใจเขามีแต่คุณ ความคิดเขามีแต่คุณ คิดถึงคุณมากๆนะคะ คิดถึงคุณมากๆเลย คิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ ดูสิ ยัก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 เต็มไปหมดเลย เห็นไหมคะ มันไฟฟ้ามันช็อตอยู่ในความคิดแล้วก็ความรู้สึกนะคะ คุณสวยมีเสน่ห์มาก คุณหลงหน้าหลงไหลมากๆค่ะ คุณเป็นคนที่แบบคุณไม่ต้องทำอะไรเลยอะนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่อยู่ในที่ที่ของคุณ เขาก็มอบกายและหัวใจให้คุณหมดแล้วนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขามาอยู่ที่คุณหมดแล้ว Strength นะคะ เป็นหญิงสาวที่น่าหลงไหลนะคะ อยู่เฉยๆ ก็มีชายหนุ่มคนนึงมาหลงรักคุณจนหมดหัวใจ ทั้งให้ทั้งกายและหัวใจอยากที่จะเข้ามาจีบคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้น เวลาที่อารมณ์ความรู้สึกเวลาที่เขาอยู่กับคุณนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ อ่อนไหวละลายนะคะ ละลาย เซนซิทีฟ หน้าอมยิ้ม ยิ้มตลอด สายตาวิ้งวิ้งนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ตกหลุมรัก แล้วก็หลงไหลหลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ จ้องมองคุณตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยทีเดียวนะคะ บางครั้งบางคนรู้สึกว่าจะสังเกตนะคะ ทุกๆสิ่งทุกอย่างในในตัวตนของคุณเลย ทุกอิริยาบถเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น คุณเป็นหญิงสาวนะคะ ชายหนุ่มที่น่าหลงไหลมากๆจริงๆนะคะ ดูสิเพราะว่าอยากจะเข้าจีบคุณมากๆ เพราะหัวใจคิดถึงคุณมากๆ น้ำตาคลอนะคะ คุณอาจจะเห็นน้ำตาคลอกับเขาในบางครั้งเวลาที่คุณดุใส่ <laughs> หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ Infinity นะคะ ความรู้สึกมี passion ต่อคุณมากๆเลย เขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ รู้สึกหวั่นไหวเวลาอยู่ใกล้คุณหวั่นไหว พูดไม่ค่อย ออก ไม่ค่อยจะพูดจา หรือพูดก็คือแบบ เหมือนไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ พูดแต่บางคำที่แบบเออเรื่องเรื่องเรื่อยเปื่อยอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเรื่องที่แบบสำคัญหรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นการเป็นงาน อาจจะไม่ได้คุยเรื่องโรแมนติกอะไรกับคุณ เพราะความที่แบบว่าอาจจะไม่กล้า อาจจะ เห็นคนเป็นสูงส่งแล้วก็เลอค่างดงามใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเล็กๆ เป็นคนตัวเล็กๆไปเลยนะคะ ได้แต่เฝ้ามองแล้วก็ดูคุณเวลาพูดนะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์คือหลงไหลหลงเสน่ห์คุณมากๆเลย แล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปทางที่ดี อยากที่จะมีโอกาสนั้น The Wheel of Fortune นะคะ อยากมีโชคชะตาแบบนั้นเข้ามาจังเลย เพราะอยากที่จะมุ่งหน้าจีบคุณเหลือเกิน ไม่ว่ายังไงถ้ามีโอกาสจะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด พร้อมลุยฟันฝ่า เพราะว่าอยากได้หัวใจคุณมาครอบครองนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คืออารมณ์ความรู้สึกนะคะ ของเขาเวลาอยู่กับคุณละมุนละไมมากๆเลยนะคะ จนไม่กล้าจะทำอะไรเลย แล้วก็อยากที่จะชนะหัวใจของคุณด้วยนะคะ จะทำไงที่จะได้หัวหัวใจคุณมาครอบครอง แล้วก็ได้คุณมาอยู่เคียงข้างเคียงคู่ตลอดไป นะคะ อยากจีบคุณจะทำยังไงเอ่ยนะคะ ประมาณนี้นะ คนกองที่สอง <laughs> ก็ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆก่อนนอนในค่ำคืนนี้นะคะ อ่านไปตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมา ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ค่ำคืนนี้มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนนอนนะคะ กับ topic อารมณ์ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณนะคะ เป็นอย่างไรนะ ดูสิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สาม อารมณ์ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณเป็นอย่างไรคะ คนกองที่สามนะ สามเหรียญ อู้ หนักแน่นค่ะ ต้องหนักแน่น ต้องจริงจัง ต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษ ต้องแมนนะคะ ต้องแหมปกป้องแข็งแรงนะคะ ให้กับคุณให้ได้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> สามเหรียญ Hermit คุณกับเขาอาจจะนิ่งๆกันห่างๆกันหรือเปล่า หรือว่าเขาหรือคุณฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต่างคนต่างนิ่งไป เขาอยากเข้ามากลับเข้ามาพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณนะคะ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่นะ The Sun นะคะ อืม อืม King of Wands ตัวตนของเขาเป็นนักวิศวกรนักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนาหรือว่าระดับผู้นำ เพราะเป็นราชาไม้เท้านะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ หรือว่าเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะคะ เก่งมากๆหรือว่าบ้างานนะคะ เป็นคนที่ชักจูงผู้อื่นได้ดีนะคะ พูดคุยในเรื่องของแบบการทำงงทำงานหรือว่าการพูดคุย เป็นคนมีเสน่ห์ มีเหตุผลนะคะ ธาตุลมแล้วก็ไฟ มีเหตุผลมากๆ ใช้ตรรกะทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง แล้วก็มี มีเสน่ห์บุคลิกภาพดีดูเท่นะคะ เป็น passion ของความเป็นผู้นำ และเป็น passion ของต่างชาติเลยนะคะ ก็ว่าได้ แล้วก็เป็นคนที่มีมุมมองที่ไกล ทัศนคติไกล อ่า ทัศนคติมุมมอง การวางแผน การคิดนะคะ เป็นคนที่เก่ง มีเสน่ห์ มีความฉลาด มีความรู้ มีความสามารถนะคะ ทำงานเก่งมากๆ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ฉลาดหลักแหลมนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ดี มีเสน่ห์นะคะ เท่ ดูเป็นคน friendly อบอุ่น แล้วก็มากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์สุดๆ แล้วก็สองเหรียญ สามเหรียญนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน จะมีใครบางคนอาจจะหันหลังให้กันก็ได้ค่ะ เหมือนกับ Hermit เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะนิ่งๆนะคะ นิ่งๆกัน แล้วก็เหมือนกับว่าอะไรที่มันไม่ลงตัวนะคะ สองเหรียญเป็นอะไรที่ไม่ลงตัว เป็นการที่ความรู้สึกหรือว่าคำพูดอะไรที่มันยังไม่ balance ซึ่งกันและกันนะคะ เขาอยากที่จะพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณนะคะ plan เริ่มใหม่เริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะเวลาที่เขาอยู่กับคุณเขารู้สึกว่าอยากที่จะทำ ทำอนาคตระหว่างคุณกับเขาให้มันไปได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ เหมือนกับว่ามาเขามองถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ สามเหรียญการวางแผนอนาคตคุณกับเขาจะเป็นไปยังไง จะเป็นไปแบบผู้ใหญ่การพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี เพราะว่าเขาเป็นราชาไม้เท้านะคะ มีทั้งธาตุลม มีทั้ง มีทั้งเหตุผล มีทั้งอารมณ์ แล้วก็ใช้เหตุผลมากๆ มีความเป็นผู้นำมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะมองการไกล คิดการไกล คาดการอะไรไว้ จะทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีความรู้ มีความสามารถ เขาคิดทบทวนอะไรต่างๆมากมาย เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ The Sun นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อารมณ์ความรู้สึกเวลาที่เขาอยู่กับคุณ มันรู้สึกว่า มันอยากที่จะทำอะไรที่มัน มันไปถึงอนาคตได้ อนาคตของการ เป็นรักแท้ อนาคตของการสร้างครอบครัวหรือว่า แพลน นะคะ ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ อยากให้คุณกับเขาได้ปรับในเรื่องของความรู้สึกอีก มันเหมือนกับว่าเวลาที่อยู่กับคุณแล้วมันสดใส The Sun นะคะ มันสดใส มันมีความสุข มันเหมือนกับเป็น เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับว่าใสๆ มีความสุข มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ อะไรแบบนั้น เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เหมือนมีความละมุน เหมือนมีความรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขเหลือเกินนะคะ มันสดใสไปหมดเลย มันรู้สึกว่าต่าง ต่างจากคนอื่น หรือว่าดีอะไรแบบนี้นะคะ จากเขาอาจจะเขาเป็นคน เขาอาจจะเป็นคนแบบ แบบว่า หนักแน่น นิ่งๆ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ชอบอยู่แบบเงียบๆ หรือว่ามีคิดเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ ในเรื่องของงานเรื่องอะไรก็ตามแต่ แต่เวลาที่อยู่กับคุณเขารู้สึกว่า โอ้ มันเปลี่ยนไปนะคะ มันมี passion ระหว่างคุณ แล้วมันรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับ เป็น passion ที่เขาทำรู้สึกว่า มันรู้สึก ดีจังเลย มันรู้สึกปลอดภัย มันรู้สึกมีความสุข มันรู้สึกมีความอบอุ่นนะคะ มันรู้สึกว่าโหแบบมันสดใส มันดูดี มันดูเด็กๆนะ มันรู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย จากที่เขาอาจจะคิดมาในเรื่องของการทำงาน คิดการทำงาน คิดหนักหรือเรื่องปัจจัยรอบตัวอะไรแบบนี้ แต่ว่าเวลาที่อยู่กับคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุข และสดใส แล้วก็น่ารักนะคะ รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกว่ากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึง แล้วก็อยากที่จะทำให้เรื่องราวคุณกับเขามัน มันสามารถที่จะไปในเรื่องของอนาคตกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้มัน ปรับเปลี่ยนพูดคุยอะไรให้มันเหมือนกับว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ด้วยนะคะ คนกองที่สามเป็นพลังงานแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก่อนอันนี้อาจจะมีอะไรที่ ยังไม่ลงตัวซึ่งกันและกันนะคะ มีการนิ่งๆห่างๆเงียบๆแล้วก็ดูๆกันอะไรแบบนี้นะคะ คนกองที่สอง ของคนกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ อารมณ์ความรู้สึกของเขาเวลาอยู่กับคุณเป็นอย่างไรนะคะ เหมือนกับเด็กน้อยสดใสมีความสุขเป็นตัวของตัวเอง แล้วเหมือนกับว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าดูจากพลังงานของเขาเป็นอะไรที่มีความเป็นผู้นำมีความผู้ใหญ่มากนะคะ ดูแบบคิดเยอะคิดมาก ดูมีการวางแผนในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่กับคุณแล้วเขาก็ เป็นอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ รู้สึกมีความสุขแล้วความสดใส นะคะ เหมือนไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ มันปลอดภัย มัน มัน มันมีความสุขจังเลยอะนะคะ มันเหมือนกับกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะ ไปควบคู่ของการ เป็นแบบผู้ใหญ่ได้ แล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเองได้ สามารถที่จะมีพื้นที่ในของกันและกันได้อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็เป็นพลังงานแบบนี้นะคะ กับค่ำคืนนี้ของเรา topic ของเราค่ำคืนนี้ส่งทุกคนก่อนนอนนะคะ ยังไงฟังไว้เป็นอะไรดีๆก่อนนอนค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆ นอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ